Save as file นะครับ ตั้งชื่อว่าเป็น .c ก่อนเนาะ เราตั้งชื่อว่า exercise 5 นะครับ แล้วก็ไฟล์นี้จะเป็น input output file แล้วกัน test input output file เนาะ input output file กด save นะครับ การทดลองที่ 5 จะเรียนรู้ทั้งในเรื่องของการอ่านไฟล์ แล้วก็การ read ไฟล์นะครับ อ่านไฟล์ เออ อันเดียวกันนี่อ่านไฟล์แล้วก็เขียนไฟล์ อ่านเสร็จ เอาไฟล์มา featuring featuring เสร็จมาเขียนไฟล์ได้เป็น output เนาะ input คือ read เข้ามา และ featuring ใน process ของโปรแกรมที่เราเขียนขึ้น เพื่อคำนวณค่าจ้างเนาะ แล้วก็คำนวณค่าแรงอ่ะ แล้วก็ไปออก output ที่เป็นการ write ไฟล์ออกไปนะครับ ดังนั้นวิธีการทำนะครับ ในข้อนี้ก็เริ่มเลยนะครับ ข้อนี้จะมีการเขียนโค้ดอยู่ประมาณ 26 บรรทัดสบายๆ ไม่ได้เยอะอะไรนะครับ เรียนรู้นะในการทำ sharp include นะครับ เช่นเดิมในที่นี้ก็เป็น standard library standard io ก่อน แล้วก็ standard library h ใส่เข้ามา sharp include เขียนให้ตรงนะครับ ภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็ standard library h void main เหมือนเดิมนะสร้างตัวแปรไฟล์ขึ้นมาก่อน ตัวแปรไฟล์เราใช้ทั้ง input และ output เนาะก็จะตั้งชื่อเป็นไฟล์ in กับไฟล์ out เพราะว่าจะทั้งอ่านทั้งเขียนไงสองตัว สร้างตัวแปรคำนวณขึ้นมา มีตัว num ก่อน ตัว max ว่าวนกี่ครั้งเนาะ ตัว i ด้วย แล้วก็ตัว wage ที่เป็นค่าจ้างอะเนาะ char เก็บแผนก ชื่อแผนก10ตัวพอนะครับ แล้วก็ตัวแปร fn โอเค f in ก็คือเดี๋ยวเราจะทำการอ่านไฟล์เข้ามา อ่านไฟล์เนี่ยอาจารย์จะสร้างไฟล์ชื่อ employee เนาะ employee จะใช้เป็น .dat หรือว่า .text นะครับ หรือว่า dot อะไรก็ได้ อาจารย์ขอแบบง่ายๆ ใช้เป็น .text ละกัน จะได้เปิดใน notepad ดูเลยนะครับ แล้วก็ใช้เป็นตัว r ก็คือ read ดังนั้นตัวเนี่ยสิ่งสำคัญในการทำเนาะอาจารย์จะต้องไปทำการสร้างไฟล์ชื่อ employee.text ขึ้นมาก่อนนะครับ ในที่นี้เดี๋ยวอาจารย์จะเปิด notepad เนาะสร้างไฟล์ employee.text ขึ้นมา เพื่อจะทำการอะไรล่ะ อ่านค่าจากไฟล์นะครับ ที่เป็น input เข้ามา อาจารย์ไปเปิด notepad สร้างไฟล์ employee.text เข้ามา วิธีการสร้างนะ เดี๋ยวอาจารย์จะใช้เป็นลักษณะแผนก ในไฟล์ของเราเวลาให้คอมพิวเตอร์ทำการอ่านอ่ะ จะสร้างแบบนี้ชื่อนี้ขึ้นมาเนาะสร้างตัวนี้ขึ้นมาว่าโอเค เรามี 4 แผนกนะ เราสร้าง number แผนกขึ้นมาก่อนเพราะว่าคอนเซปที่คิดไว้ก็คือ เดี๋ยวเราจะเขียนโปรแกรมวน loop ตามจำนวนรอบของแผนก ก็คือจะคูณ 15 คูณ 250โอเคปะเป็นค่าเป็น wage เป็นค่าจ้างค่าแรงอะไรก็ว่าไป คูณคำการคำนวณเนาะโดย 4 เนี่ยคือจำนวนของแผนก เพราะว่าเราใช้การวนรอบตามจำนวนแผนก เพื่อจะให้คำนวณทุกแผนกได้ ดังนั้นใน default ตอนนี้อาจารย์มีแค่ 4 แผนกไงอาจารย์เลยใส่เลข4โอเคเนาะเขียนแค่นี้นะอาจารย์ทำการ save as นะครับ เราตั้งชื่อให้ตรง ในนี้อาจารย์ตั้งชื่อให้ตรงนะ ชื่อสำคัญจะต้องอยู่ในโฟลเดอร์เดียวกับที่เก็บไฟล์ .c นะโอเคปะอาจารย์ตั้งชื่อเป็นให้ตรงกันนะ employee.text โอเคปะนี่มัน .text แล้วเนาะ employee.text ชื่อต้องตรงกันถึงจะเปิดเจอ กด save โอเค อันนี้จะตั้งนะ employee.text นะครับ อยู่ในโฟลเดอร์เดียวกันกับไฟล์ของ exercise ที่ 5 สิ่งที่เราทำตอนนี้ เดี๋ยวอาจารย์ก็โอเค อาจารย์ประกาศค่าตัวแปรแบ่งแล้วเนาะ ตรงนี้จะทำการอ่านไฟล์ employee.text เข้ามา สร้างตัวแปรไฟล์ out ทำอะไร ทำการสร้างไฟล์ชื่อว่า wage_employee ก็คือค่าจ้างแรงงานนั่นเองเนาะของพนักงาน เป็น .text ชื่อไฟล์นี้ขึ้นมาเนาะ โดยเราจะใช้เป็น w คือ write นะครับ ก็คือเขียนไฟล์ โดยเงื่อนไขว่าถ้า f in นะ f in ก็คือเปิดไฟล์มาแล้วปรากฏว่าไฟล์ null ไฟล์ null แปลว่าอ่านไฟล์ไม่มีไฟล์ ก็ให้บอกว่าไม่มีไฟล์คือดัก error เหมือนเดิม คอนเซปต์ของการใช้งานของตัวไฟล์ operator หรือ operation เป็นอย่างนี้เนาะโอเคปะเดี๋ยวเวลาไปประยุกต์ใช้ทำงานต่างๆ เขาจะเขียนกันอย่างนี้แหละ ไฟล์พวก Microsoft Word ไฟล์พวกเอกสารต่างๆ มีโค้ดเหล่านี้ทั้งสิ้นเนาะเราสามารถไปพัฒนาโปรแกรมในอนาคตได้ แล้วก็ exit 0คือออกเลย ก็ไปคำสั่งหนึ่งออกจากการทำงานนะครับ ถ้าไม่เจอก็จบการทำงานออกการทำงาน หลังจากนั้นเสร็จแต่ถ้ามันมีล่ะโอเคปะถ้ามันมีสิ่งที่เราทำเราจะให้ใช้คำสั่งที่ชื่อว่า f scan f f scan f คือคำสั่งที่ใช้ในการ อ่านค่าข้อมูลไฟล์โอเคปะถ้า scanf อย่างเดียวคือรับค่าข้อมูลจากคีย์บอร์ดใช่ปะ f scanf ก็คือการอ่านค่าข้อมูลไฟล์นะครับ อ่านค่าข้อมูลไฟล์ ไฟล์ที่เราใช้ในการอ่านเนาะของตัว f scanf อะที่มันอ่านค่าของตัวข้อมูลไฟล์เข้าไปอ่ะก็คืออ่านอะไรล่ะ อ่านตัวไฟล์ของ employee.text ซึ่งตัวแปรนี้อยู่ไหน อยู่ใน fin แล้ว fin นั่นเอง fin นะครับ โดยให้อ่านเสร็จใช่ไหมตัว %d ของ max เนี่ยที่เราใช้ก็ตัวแปรนี้จะเป็นตัวแปรที่เก็บค่าเลข4โอเคป่ะเลข4คือจำนวนแผนก เพราะอาจารย์กำหนดว่ามี4แผนกใช่ป่ะเขาจะเก็บ4บรรทัด จึงจึงจึงเก็บในตัวแปร max ทั้ง4แผนกที่เราเขียนไว้ในไฟล์ของ employee.text นะครับ หลังจากนั้น f print f เจอคำนี้เนาะถ้าเรายุ่งกับไฟล์เนาะมันจะมีตัว f เพิ่มเติมจากตัว print f scan f ปกติ f print f ความหมายของการเขียน f print f คือการเขียนไฟล์ เขียนข้อมูลเข้าไปในไฟล์ตัวใหม่ที่เป็น wage_employee.emp นะ _emp นะครับ ตัวนี้เราใช้ตัวไฟล์ out f out f out คือเป็นการสร้างไฟล์ตัวนี้เนาะแล้วเดี๋ยวเราจะเขียนประโยคที่ชื่อว่า department นะครับ ก็คือแผนกในการทำงานเนาะ department employee wage ค่าจ้างของพนักงานในแผนกนี้ ขึ้นมาใหม่ อันนี้คือการเขียนไฟล์เนาะเพราะว่า f out เนี่ยครับก็คือไฟล์ตัวที่เราสร้างขึ้นมาใหม่นะ เราจะ print หมายว่าเราจะเขียนข้อความเนี่ยอยู่ในไฟล์ไฟล์นี้ ที่เป็นไฟล์ตัวของ wage_emp.text เนาะถ้าเป็นเหมือน print f ธรรมดาคือแสดงผลออกหน้าจอใช่ไหมล่ะ แต่ถ้าเป็น f print f คือข้อความเนี้ยเราจะเขียนไปใส่ในไฟล์นะครับ เขียนใส่ในไฟล์ เช่นเดิมวาดรูปต่อนะครับ วาดรูปต่อ วาดรูปก็คือโอเค เดี๋ยววาดรูปต่อในไฟล์เนี้ยบรรทัดถัดไปที่เราต้องทำก็คือ ให้โอเควาดรูปคั่นนิดนึงขึ้นบรรทัดใหม่นะปึ๊บเสร็จ เสร็จแล้วมาเข้าสมองเลย สมองอันตอนนี้เข้าสมองอะเนาะตอนนี้เราวาดรูปเสร็จหมดแล้วครับ มาดูโหมดของสมองมั่งโหมดของสมองก็คืออาจารย์ใช้ for loop ในการสร้าง โดยกำหนดให้ i วนรอบขึ้นที่1โดย i จะต้องวนทั้งหมดให้น้อยกว่าเท่ากับ max ค่า max คืออะไร ค่า max ก็คือค่าแผนกที่เราเก็บเข้ามาใช่ป่ะ ที่อาจารย์พิมพ์ในไฟล์ของตัว employee อ่ะ เห็นป่ะ employee เนี่ยอาจารย์พิมพ์ 4 เพราะมี 4 แผนก แต่เราเพิ่มแผนกก็เพิ่มไปเรื่อยๆในไฟล์ที่อ่านเนาะ เพื่อคือเราต้องมีการกำหนดไง เนื่องจาก input ของเราอ่ะ เราให้ input อ่านค่าไฟล์โดยมนุษย์ไม่ได้เป็นคนกรอกอ่ะ แต่ว่าคอมพิวเตอร์ใช้โปรอัตโนมัติเนาะ อ่านค่าไฟล์ในไฟล์เลย ดังนั้นในไฟล์นะครับ มันเลยต้องมีtrick หน่อยว่า เราต้องใส่ input เข้าไปในไฟล์ นั้นก็เลยใส่ตัวแรกเข้าไปเนี่ย เป็นตัวเนี้ยที่อ่านครั้งแรกเนาะที่อ่านเก็บเข้ามาในไฟล์ employee เนี่ยก็คือเลข 4 เพราะเดี๋ยวเราจะวนรอบทั้งหมด รอบที่ 1 รอบที่ 2 รอบที่ 3 รอบที่ 4 ก็จะได้ค่าทั้งหมด 4 ค่าด้วยกันเก็ตป่ะ อันนี้เป็น trick เนาะที่เราคิดไว้เนาะคิดไว้ ความจริงในเขียนโปรแกรมมัน flexible เนาะมันอยู่ที่สมองของเราว่าเราจะ control โปรแกรมในรูปแบบไหน อยู่ที่ศิลปะของการเขียนของเราเข้าใจใช่ปะอันเนี้ยมันเป็นแค่ต้นแบบเนาะที่สร้างขึ้นมาให้เราเห็นภาพเท่านั้น แต่เวลาไปประยุกต์ใช้จริงอยู่ที่สมองที่เราคิดเนี่ย เรามาแปลงออกมาเป็น coding อัลกอริทึมเราคิดเนี่ยแปลงเป็น coding เราต้องเขียนข้อมูลเหล่านี้เกิดขึ้น เข้าใจปะมัน flexible สามารถปรับได้หมด ดังนั้นสมองที่อาจารย์เขียนเข้าไปก็คือ เราจะรับค่ามาละสี่คือจะวนทั้งหมด 4 ครั้ง ดังนั้นเราจะต้องทำการอ่านค่าข้อมูล ตัว f scan f เนี่ยเป็นการอ่านค่าไฟล์ เข้าใจปะอ่านค่าไฟล์ในตัวของ employee.txt เพราะว่าอาจารย์จะใช้เป็น fin fin ก็คือจะไปอ่านค่าไฟล์นี้โดยอ่านเป็นตัวของ string เนาะข้อความก็คือชื่อแผนกอะ string มันขึ้น%s ก่อนใช่ปะล่ะชื่อแผนกใช่ปะเสร็จแล้วตามด้วยเนี่ยชื่อแผนก %s ตามด้วยเดี๋ยวเราใส่ตัวของ %d เนาะเพราะอ่านค่า integer ต่อโอเคอ่านค่า integer เสร็จของอะไรก็ของตัวแปรที่เราเก็บใน department เนาะตัว dep dep คือ department ที่เราสร้างไว้ข้างบน char dep เห็นปะเก็บ 10 อักขระนะครับ char dep เก็บ 10 อักขระ แล้วก็อีกตัวหนึ่งมาเก็บในตัวแปรชื่อ num dep เนี่ยเราจะเก็บคำว่า marketing นะครับ personal นะครับ finance นะครับ แล้วก็ computer เก็บในตัวแปรที่ชื่อว่า dep ซึ่งเก็บทั้งหมด 10 ตัวอักษรได้เก็บปะเก็บทั้งหมด 10 ตัวอักษรได้ แล้วก็ตัวที่เป็น add num เนี่ย ซึ่งเราจะเก็บค่าตัวเนี้ยเข้าไปในตัวแปร num เพื่อจะเอาไปใช้ในการคำนวณค่าจ้างได้เนาะคำนวณค่าจ้าง ดังนั้นอาจารย์สร้างตัวแปรชื่อว่า wage ที่เป็นค่าจ้างอะเนาะใส่เข้าไปโดยให้ num ที่เราเก็บจากไฟล์ fin เนี่ยของ employee.text อะครับ เอาไปคูณกับ 250 เป็นค่าจ้างอะเนาะคูณเสร็จอันนี้อยู่ที่เอาอยู่ที่การคำนวณสูตรของเราเนาะเป็นอะไรก็ได้ หรือเป็นค่าแรงขั้นต่ำเป็นชั่วโมงเป็นอะไรก็ได้ แล้วแต่อันนี้อาจารย์สร้างตุ๊กตาให้เราเห็นว่าเราสามารถคำนวณได้ หลังจากนั้นพอมันคำนวณเก็บในตัวแปร wage เสร็จใช่ปะอาจารย์ก็ทำการเขียนไฟล์เข้าไปในไฟล์ของ fout ก็คือ wage_emp นั่นเอง วิธีการเขียนดังนี้ การเขียนของอาจารย์ก็คือ จะเริ่มจากเราทำการวิธีการเขียนเราเจอใน format นะเปอร์เซ็นต์ถ้าอาจารย์เขียนเปอร์เซ็นต์ลบ15 s มันคือ %s นั่นเอง %s ตัวแรกเราจะแสดงตัว department ก็คือแสดงชื่อแต่ว่าคำว่า-15เป็นทิศทางในการ tab อะในการเคาะเข้าไปว่าจะเคาะกี่ครั้ง เข้าใจปะเคาะเข้าไปกี่ครั้งเพื่อจะจัดช่องไฟนะครับ จัดช่องไฟ ซึ่งตอนนี้เดี๋ยวค่อยเราไปปรับแต่งได้ แต่อาจารย์ปรับแต่งมาแล้วว่าเลขประมาณนี้นะครับ ดังนั้นวิธีการเขียนถูกเขียนไว้ให้เข้าใจง่ายเนาะ อันนี้คือเก็บ dep %s ตัวแรกเนี่ยจะให้ print พวก marketing นะครับ print พวกอะไรอะ personnel finance แล้วก็ computer โดยจะ tab ออกไปด้วย 15 จึกนะครับ หลังจากนั้นอาจารย์จะปริ้นตัวถัดมาคือจะปริ้นตัว number number ก็คือ number คือจำเรียกอาจจะเรียกเป็นจำนวนชั่วโมงก็ได้เนี่ย15 20 6 7อาจจะเรียกเป็นจำนวนชั่วโมงก็ได้เนาะเป็นเปอร์เซ็นต์ d ใช่ป่ะ tab ไปทั้งหมด10จึกใช่ป่ะ10จึกในการ tab อันตัวนี้ก็คือตัวอะไร ตัวนี้คือ num นะครับ num ที่เราเก็บดูดออกมาเนาะในไฟล์อ่ะของตัวไฟล์ in ที่เป็น employee.text แล้วก็ตัวท้ายก็เปอร์เซ็นต์ 10d ด้วยกัน 10d คือเว้นไปอีก 10 จึก 10d เปอร์เซ็นต์ 10d แล้วขึ้นบรรทัดใหม่ด้วย ตัว 10d เนี้ยตัวสุดท้ายคือเป็นค่าเวทที่เราคำนวณแล้วโดยการเอาอะไรครับ เอา num ไปคูณกับ 250 ทั้ง 4 แผนกนะครับ คูณเข้าไปเรียบร้อย เสร็จปุ๊บจบแล้วสมองเสร็จแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะปริ้นแล้วได้ไฟล์ออกมา ซึ่งตรงนี้เป็นการเขียนไฟล์ของไฟล์ out เนาะเราตั้งไว้ว่าสร้างไฟล์นี้ขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวจะเอาเนี้ยไปเขียนใส่ในไฟล์นี้นะครับ หลังจากนั้นก็ปิดโปรแกรมก็คือปิดไฟล์ก่อน ปิดไฟล์ input แล้วก็ปิดไฟล์ output ก็ปิดทั้งไฟล์ employee.text แล้วก็ปิดทั้งไฟล์ที่เป็นของตัวของ wage_emp.text ก็คือ f out ไฟล์ out input output เขียนเสร็จแล้วครับ เขียนเสร็จนะ สิ่งที่เราทำก็คือรันของก่อนป๊าบเขาให้จืดอ่ะมาแล้วครับ เราสังเกตว่าในการรันตอนนี้เนื่องจากเป็นสมองคอมพิวเตอร์เนาะสมองอัตโนมัติที่เราเขียนขึ้นมาแล้วในซอฟต์แวร์ตัวเนี้ย ผลการรันเราสังเกตเห็นว่าในหน้าคอนโซลอ่ะที่เป็นหน้าจอดำอ่ะเราไม่ได้เขียน printf เลยถูกต้องปะเราไม่ได้เขียน scanf ด้วย printf กับ scanf กับ printf เนี่ยจะไป control ในหน้าคอนโซลของ programming ในตัวของ IDE ที่มันรัน .exe เนาะแต่ว่าเราใช้อะไรครับ เราใช้ f scanf เราใช้ f printf input output จะไปอยู่ที่ไฟล์ที่อยู่ในเครื่องของเรา เพราะเขาจะสร้างไฟล์ขึ้นมา ดังนั้นผลลัพธ์ไม่ได้ดูที่การ gen เพราะไม่ได้ใช้ scanf printf เนาะแต่ว่าจากคอนโซลมันเปลี่ยนไปอยู่ในไฟล์จริง ๆ ของเครื่อง ดังนั้นอาจารย์ไปเปิดไฟล์จริงของเครื่อง employee ที่อาจารย์เปิดมาอยู่แล้วก็คือเป็นหน้าของเรียกว่าอะไรเป็นหน้า input เนาะที่เราดึงเข้ามาอ่าน แต่ว่าไฮไลท์ของเราคือก้อนนี้ครับที่สร้างขึ้นมา อันนี้คือไฟล์เลยปะไฟล์ที่เราใช้ programming เขียนขึ้นมาแล้วมัน gen ไฟล์นี้ให้ auto ดังนั้นโค้ดเนี่ยพลังของการเขียนโปรแกรมมีผลสำคัญเนาะ กับการสร้างระบบต่างๆเกิดขึ้น เราสังเกตเห็นว่า อาจารย์สร้างสมองขึ้นมา โดยใช้ programming เขียนในนี้เราใช้ภาษา C ในการเขียนโค้ดขึ้นมาเนาะ โดยโจทย์ที่อาจารย์ต้องการอาจารย์อยากสร้างโปรแกรมที่ใช้ในการคำนวณค่าแรง นะครับ โดยคิดเป็นชั่วโมงละ 250 บาทต่อชั่วโมง ดังนั้นก็เลยจำลองแผนกเบื้องต้นออกมานะที่เป็นชื่อคนก็ได้นี้เป็นแบบแผนกเนาะเป็นเกณฑ์การคิดเนี่ยสมมุติว่า 15 ชั่วโมง เดี๋ยวเราจะไปคูณ 250 พอไปคูณ 250 จะได้เป็นจำนวนเงิน เฉลี่ยเนาะของแต่ละที่สมมติเนาะเดี๋ยวนี้ไอ้ตรง num คูณ 250 num คือพวกเนี้ย15 20 6 7 ไปคูณ 250 ได้ดังนี้ เราก็สามารถ เขียนโปรแกรมตัวนี้เนาะคือเป็นไฟล์เพียวๆอ่ะแล้วเราเขียนโปรแกรมเลยอ่ะเห็นปะล่ะแล้วอยู่ดีสร้างไฟล์นี้ขึ้นมาได้แบบอัศจรรย์ปะล่ะ อันนี้คือความสามารถของ skill ทางด้านของการเขียนโปรแกรม ซึ่งจะเริ่มพัฒนาในรูปแบบ File Operation เนาะ ดังนั้นเราสังเกตนะว่าในยุคปัจจุบันน่ะในการเขียนโค้ดที่แบบ ปัจจุบันลิงก์กับไฟล์หมดง่ายสุด Microsoft Word เพียวๆ File Operation ทั้งนั้น แม้ว่าเราจะเขียนปุ่ม Save as Save หรืออะไรก็แล้วแต่เนาะมันเขียนเสร็จในตัวโปรแกรมเขาจะบ้า save ออกมาเป็นไฟล์ต่างๆ ที่ปรากฏขึ้น อันนี้เป็นความสามารถที่เริ่มน่าสนใจนะครับอันนี้ยังเป็นพื้นฐานของการเรียนของใน programming เบื้องต้นนะ เดี๋ยวพอไป Advanced Programming เนี่ยเราจะใช้ skill เหล่านี้ครับ มาช่วยในการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะของการสร้างเป็นซอฟต์แวร์ที่น่าสนใจได้ เข้าใจปะ อันนี้สำคัญมากๆนะครับ ยกตัวอย่างแบบนี้อาจารย์ลองเปลี่ยนเลขนะ ง่ายสุด เดี๋ยวเปลี่ยนเลขให้ดู เอาสัก30เลย30เลยนะ กด run ใหม่จืด ไปเปิดไฟล์ที่เป็นไฟล์อาจารย์ใส่อันนี้ก่อน อันนี้ run เสร็จเรียบร้อยใช่ปะอาจารย์ไปเปิดไฟล์อีกรอบหนึ่งเวท จึก เห็นปะโอ้โห หายแบบไกลเลยอ่ะ ไม่ได้หายไกล ไกลก็คือเราเขียนไปว่า30อ่ะ มันก็เดินไป30อันนี้คือการเว้นช่องไฟ นะครับ เว้นช่องไฟ แต่นะอาจารย์กด run ใหม่อีกรอบหนึ่ง นะไฟล์ไอ้ตรงนี้ก็ต้องเปิดใหม่เนาะเพราะว่ามัน run ไปแล้ว นะครับแล้วไม่เปิดอีกรอบหนึ่งก็จะกลับมาที่ เท่านี้ว่าเท่าเดิมละ ดังนั้นตรงนี้คือระยะเนาะระยะช่องไฟ ที่เราทำการใส่เพิ่งนะ เอาใหม่สิ ไอตัวแรกอ่ะมันคือ-3 -3ใหม่นะ ตัวแรกมันคือ depth สิ ตัวแรกคือ depth ใช่ป่ะ-30คือใช้ระยะโอเคระยะห่างถูกต้องแล้ว ระยะห่างของตัวก้อนนี้-30 มันทำให้ตัวเนี้ยห่างขึ้น ก็คือระยะที่ช่องห่างจากก้อนนี้มาก้อนนี้ อันนี้คือหมายว่าลบก็คือ fix ไปอยู่ด้านซ้าย fix ไปอยู่ด้านซ้าย ถ้าอาจารย์ไม่ใส่ลบ เวลา test ของโปรแกรมเนาะ มันคือทิศทางในการ fix เนาะ สมมติอาจารย์ใส่ 30 อาจารย์กด run นะ โอเค run แล้วนะ ไปเปิดโปรแกรม ไปเปิดข้อมูล นี่เห็นปะความหมายก็คือในการเขียนโค้ดนะครับ เวลาเราเช็คข้อมูลของการ run ทิศทางอะเนาะ ในตัวเครื่องหมายลบมันแปลว่าเราจะ fix ให้มันไปชิดซ้าย เข้าใจปะ fix ให้ชิดซ้ายเลย ชิดซ้ายมันชิดขอบศูนย์แล้วล่ะ fix เลยชิดละ แต่พอ30แปลว่ามันจะตรงเนี้ยมา30ไอ้ตรงเนี้ยมาทีละ10มาทีละ10คือช่องไฟเนาะในการใช้ระยะห่างดังนั้นอาจารย์ก็เลยแบบให้มันชิดขอบเลย ถ้าอาจารย์ไม่เขียนล่ะได้ปะหมายความว่าไม่ต้องบอกขอบได้ไหมล่ะ เอาแค่ธรรมดาแล้วมันจะปริ้นบรรทัดแรกให้เราเลยปะก็ run ครับ เวลา test ของ programming อะเนาะ เราจะต้องค่อยๆ test ของตัวโปรแกรมแต่จะเปิดไฟล์อีกรอบหนึ่งที่มันเขียนใหม่ สังเกตดูโอเคทำได้เนาะ แต่เราสังเกตนะว่าพอมันไม่ fix เลยอะไอ้ตรงเนี้ยมันมีช่วงห่าง ดังนั้นมันคือเราเรียกอะไร มันคืองานศิลปะเนาะ เราจะต้องกำหนดให้ถูก แต่เนี้ยอาจารย์เช็คมาแล้ว เราเลยใส่ตัวเลขนี้ เพื่อจะทำให้ช่องไฟมันตรงกันพอดี มันคือการปรับอะเนาะ พอมัน run ผลตรงนี้ได้เสร็จใช่ปะเราก็เปิดตัวโปรแกรม เปิดตัวไฟล์อีกรอบหนึ่ง ผลลัพธ์ก็คือโอเค อันเนี้ยจัดช่องไฟดีแล้วนะครับ เช่นเดิมถ้าอาจารย์ลองไปปรับ อันเนี้ยสมมติว่าปรับสักประมาณ20ก็ได้ครับ 20 30 ให้มันดูมีความแตกต่างเนาะ และอาจารย์ก็เดี๋ยวจะปิดตรงนี้ไปก่อนเนาะ ปิดตัว run ไปก่อนแล้วเดี๋ยวพอเราจะ run ใหม่นะครับปึ๊บพอ run ใหม่ได้ผลการ run แล้วเนาะเราไปเปิดไฟล์อีกรอบหนึ่งแล้วกดผลลัพธ์เป็นไง เห็นปะห่างกันเลยอ่ะ ก็คืออันนี้15 20 30นะครับ ก็คือห่างกันตรงนี้ก็คือ20 20 สังเกตถ้าเรามองไอ้ตรงนี้ก็30น้อยตรงนี้ใหญ่กว่าใช่ไหมเอาให้แบบชัดเจนหน่อย60เลย60เลย เอาชัดเจนเนาะเราจะได้ดูช่วงเวลาเราไปแต่งตัวของรายละเอียดนะเนาะจะได้เข้าใจ run อีกรอบนึงนะ run เรียบร้อยแล้วนะ เปิดโปรแกรมเปิดไฟล์ จืดเห็นปะห่างกัน60ไกลมาก ความหมายก็คือก้อนเนี้ยเราติดลบอะมันคือชิดละ ส่วนในตรงเนี้ยมันคือ20ก็คือโอเค จากจุดเนี้ยจุดเนี้ยห่าง20จุดนี้60ก็คือจุดเนี้ย3เท่าอ่ะ ก็เมื่อก้อนนี้เห็นปะได้เนาะอันนี้คือตัวอย่างในการจัดถ้ากรณีเราต้องการจะจัดแถวต่างๆ ในนี้ default นะเอากลับไปเหมือนเดิม เท่าๆกันจะได้สวยงาม ก็ทำการรันอีกรอบหนึ่ง อันนี้ก็ปิดก่อน รันใหม่นะ โอเคเนาะ ก็กดรันเลยนะครับ compile and run ผลลัพธ์ของการรันก็คือจากตรงนี้เนาะ เราก็รันปกติ รันเรียบร้อยแล้ว ไปดูไฟล์ดูของก็กดดับเบิลคลิกเห็นปะผลลัพธ์ก็คือได้ออกมาสวยงามถูกต้องตามที่เราออกแบบไว้นะครับ department employee wage แล้วก็บอกค่าแรงต่างๆ ที่เราจ้างเขาทำโอเค อันนี้ก็เป็นโจทย์นะครับของ exercise นะครับที่เราได้เรียนรู้เนาะในเรื่องของ File Operations หรือว่า File Management นะครับ ใน exercise ที่ 5 เราเรียนรู้ทั้งฝั่ง Input เนาะที่มีการรับค่าข้อมูลไฟล์ที่ชื่อว่า employee.text ที่เราสร้างขึ้นนะครับ แล้วก็สร้างสมองตัวก้อนนี้เนาะโดยการเอา 250 ไปคูณในแต่ละแผนกนะครับที่เกิดขึ้นแล้วซึ่งเรา fix ไว้อยู่ 4 ใช่ปะถ้าเราต้องการเปลี่ยนมากกว่า 4 เราก็ไปเปลี่ยนไฟล์ employee จากเลข 4 เป็นเลขต่างๆ ตามจำนวนแผนก เพราะว่าสำคัญยังไงสำคัญเพราะว่ามันจะได้วนรอบตามจำนวนแผนกได้ตรงกัน คือในค่า max มันเก็บรอบในการวนอยู่นะครับ ผลลัพธ์พอมันได้ก็จะได้ผลออกมา ซึ่ง f scan f อ่านค่า แล้วมา featuring โดยการคำนวณตรงนี้ และก็เอา f print f ทำการเขียนเก็บเข้าไปในไฟล์ที่เราสร้างขึ้นนะครับ แล้วก็ค่าคำนวณทั้งหมดในตัวแปรเนี้ยก็จะส่งถ่ายมาที่นี้ เราก็ทำการแสดงผล ก็ได้ผลลัพธ์ออกมา โอเคนะครับ ทั้งหมดนี้นะ ของเรื่องการเรียนนะก็เป็นตัวอย่างของ File Management นะครับ หรือว่า File Operations ซึ่งการเขียนโปรแกรมเป็นสิ่งที่สำคัญมากเนาะในการบริหารจัดการไฟล์ เพราะว่าในโลกปัจจุบันไม่ค่อยได้มีใครแบบมาเขียนแล้วก็รันอยู่บนหน้าคอนโซลเฉยอะแต่เขารันเป็นไฟล์ที่เราสามารถเอาไฟล์เนี้ยไปใช้งานในชีวิตจริงต่างๆ ได้ดีขึ้นนะครับ สิ่งที่อาจารย์อธิบายไปนะคือเป็นการอธิบายที่ละเอียดแล้วนะ โอเคป่ะละเอียดระดับหนึ่งแล้วในระดับไฟล์ ซึ่งปกติการเขียนโปรแกรมไฟล์ใช้ learning curve ในการอธิบายโค้ดระดับหนึ่งใช่ป่ะแต่เราต้องรู้ง่ายสุดเนาะสมมติว่าเราไปทำโปรเจกต์ใช่ป่ะเราบอกเฮ้ยโค้ดแม่งเขียนอะไรวะเนี่ยแล้วเราไม่รู้เลยมันแปลว่าอะไร ง่ายสุดนะ เราไป copy เนี่ย copy ฟังก์ชันต่างๆของเขาเนาะไป search ใน Google แล้วแบบพิมพ์เนี้ยแล้วบอกคือ แล้วเราไปอ่านของเขาว่าไอ้คำสั่งเนี้ยมันไว้สร้างอะไรมันไว้ทำอะไร เราถึงจะสามารถไปแกะโค้ดจริงได้โอเคปะเพราะแต่ละคำสั่งเนี้ยเราไม่ได้เป็นคนสร้างขึ้นเองเนาะอาจารย์ไม่ได้เป็นคนสร้างขึ้น คนที่คิดภาษา C อ่ะเขาสร้างขึ้น เข้าใจใช่ปะเราต้องไปเรียนรู้จากคู่มือของเขาว่าไอ้คำสั่งพวกฟังก์ชันต่างๆนี้คืออะไร แต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยอาจารย์สร้างขึ้นเอง เข้าใจปะคำศัพท์ต่างๆ ที่มันเป็นตัวแปรอาจารย์สร้างขึ้นเอง แต่ว่าฟังก์ชันเหล่านี้อาจารย์ไม่ได้สร้างขึ้น มองภาพออกว่าสิ่งที่ผู้เขียนภาษา C สร้างขึ้นก็คือตัวฟังก์ชัน รู้ได้ไงคือฟังก์ชัน เขาจะมากับวงเล็บเปิดวงเล็บปิดเสมอโอเคปะ ไอตัววงเล็บเปิดวงเล็บปิดเนี่ยเราต้องไปอ่านคู่มือหรือไป search Google ดูว่าคำสั่งต่างๆ เหล่านี้เขาสร้างขึ้นมาให้เราทำอะไร เข้าใจใช่ปะอันนี้สำคัญ แต่ตัวแปรทั้งหมดเน่ะเราเป็นคน control สร้างขึ้นเอง แต่ว่าฟังก์ชันเราไปดึงของเขามาใช้ เราจะเก่ง programming ได้ก็ต่อเมื่อ เราต้องรู้ฟังก์ชันแต่ละตัวที่เขาสร้างขึ้นเนาะผู้สร้างภาษาต่างๆอ่ะเขาสร้างขึ้นมามันทำงานยังไง หน้าที่เราแค่ไปดูคู่มือแล้วก็เขียนให้มันตรงกับสิ่งที่เขาบอก ที่เหลือก็เล่นแร่แปรธาตุตามความเหมาะสมนะครับ